ลูกค้า เอารถมาให้เช็คนะครับ เป็น Revo รถมีอาการควันขาวไหล รอบสูงๆนะครับรอบสูงๆมีควันขาวเสียงจะสะดุดออกแตกๆควันขาวปนเทาๆออกน้อยหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเช็คหัวฉีดก่อนนะครับเบื้องต้นเช็คการเก็บแรงดันของหัวฉีดมีอยู่หัวหนึ่งครับบ่เก็บแรงดัน อีกสามหัวนี่เก็บแรงดันดี ตอนนี้ก็ถอดออกมานะครับเรียบร้อยดี หัวฉีดบ่เก็บแรงดันนี่เลย อาการย้อนฮิตแจ้งลูกค้าซ่อมนะครับอ่าทำการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแชนโยก เก็บแรงดัน เข็มนิ่งกริบเลย ตอนแรกเข็มฟาดบ่เก็บแรงดันนะครับ ฟาดตกฟาดตก อ่าลูกค้าเลือกซ่อมหัวเดียวนะครับ ซ่อมเฉพาะหัวเดียวก็เริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาท สนใจสอบถามได้นะครับอ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เฮาซ่อมหัวฉีดไป หัวหนึ่งนะครับอ่าลองสตาร์ทเบิ้งครับสร้างไป อ่าเครื่องเดินนิ่งปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปลองขับเบิ้งนะครับ ก่อนจะส่งงานลูกค้า ควันขาวจะหายบ่อาการไหลจะหายบ่นะครับ หลังจากที่เฮาซ่อมหัวฉีดไปก็ออกมาลองก่อนจะส่งงานลูกค้าครับ ซ่อมไปหนึ่งหัว เสียงบ่แตกควันบ่ขาวนะครับ แต่ว่าจะมีควันดำอยู่ช่วงกดคันเร่งหนักๆมีปกตินะครับ โอเคครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับรถมีปัญหาสามารถปรึกษาได้ครับ เรื่องหัวฉีดเทอร์โบอินเตอร์คลัตช์งานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มีประจำครับผม สอบถามหน่อยนะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผม โอเคครับ